สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True 5G และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
เจนนิเฟอร์ คิม กัสเบล เรวดี แจ้งความปอท.เรียกค่าเสียหายสูงสุด 1 ล้าน
แม่นางเอกดังปูวิชุดาขายเสื้อผ้าขายบ้านรักษาตัว
ทำความรู้จักผู้กองไอซ์ อดีตดาราดังที่โลกโซเชียลถามถึง
ผลงานเพลงโซโล่ลิซ่าใช้ชื่อจริงตรงตัวพร้อมสร้างสถิติพรีออเดอร์
สาวๆดีใจยกใหญ่ข่าวอีมินโฮเดทกับยอนอูไม่เป็นความจริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับหญิงและญี่ปุ่นนะคะ รายงานข่าวผ่าน True V Room ค่ะ วันนี้จีน่าไปฉีดวัคซีนเข็ม2 แล้ว
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ไม่รู้ว่าอาการเป็นไงบ้างนะฮะ
ใช่แล้วนะคะของญี่ปุ่นครบหรือยังเอ่ย
อืม ยังเลยครับพี่หญิงเดี๋ยวอีกเข็มหนึ่งน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนกันยายนครับผม
ดีใจด้วยนะคะ
ใช่อ่ะแล้วพี่หญิงนะฮะ
เพราะว่าของพี่ครบไปแล้ว แต่คิดว่าน่าจะต้องบูสต์ในอีกไม่นานนี้
อ๋อ โอเคอาจจะต้องสักเดือนสองเดือนเนาะพี่หญิงใช่ไหมฮะ booster
ใช่ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าของพี่คือฉีดซิโนแวคไป
อืม อ๋ออ่ะโอเคก็รอกันนะครับผม
จ้ะ ค่ะ
เอาละครับมาดูข่าวแรกกันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นความยิ่งใหญ่อลังการนะฮะจะมีการเตรียมงานแถลงข่าวสำหรับความร่วมมือกันของ TPN แล้วก็ True 5G นะครับในการจัดการประกวด Miss Universe 2021 ครับ เอาละครับแฟนนางงามไม่ควรพลาดนะฮะกับความอลังการของเวทีประกวด Miss Universe Thailand ที่กำลังจะกลับมาอีกครั้งกับความยิ่งใหญ่เลยนะครับงานนี้ TPN และ True 5G ครับเตรียมแถลงข่าวรูปแบบออนไลน์กับการจัดประกวด Miss Universe Thailand ประจำปี 2064 ในวันจันทร์ที่ 6 กันยายนนี้นะครับ ในรูปแบบ Virtual Production by True 5G ครับ โดยงานนี้มีคุณปุ้ยปิยพรได้เผยถึงความอลังการที่กำลังจะเกิดขึ้นบนเวที MUT 2021 ที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับการประกวดนางงามในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ เจาะลึกแนวคิดหลักการประกวด Power of Passion นะฮะ หรือว่าสตรีผู้ทรงพลังสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ ที่มาพร้อมกับโมเดลการจัดการประกวดใหม่ ที่จะสร้างศักยภาพและความพร้อมของประเทศไทย ในการจัดกิจกรรมในรูปแบบ New Normal ครับ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่มีประสิทธิภาพเต็มร้อยเลย ส่วนที่แฟนๆนางงามส่งเสียงเชียร์แอนโทเนียนะฮะ Miss Supranational 2019 ดีกรีมงซูปรามงแรกของไทย ลงชิมมง Miss Universe Thailand 2021 ครับ กลายเป็นกระแสร้อนแรง เพราะว่าเหล่าแฟนนางงามเนี่ยต่างลุ้นกันแบบสุดๆเลยครับว่าเธอจะเข้าร่วมการประกวด Miss Universe Thailand ในปี 2021 จริงหรือไม่นะฮะ ถ้าจริงเนี่ยคือบอกเลยว่าน่าจะจับตามองเลยทีเดียว เพราะว่ากระแสข่าวนี้ต้องยุติลงนะครับ เมื่อล่าสุดแอนโทเนียได้ออกมาตอบคำถามแฟนนางงาม ก็บอกประมาณว่าถามว่าจะประกวดอีกไหม เจ้าตัวเผยนะครับว่ายังติดงานจากเวทีเก่า ถ้าทำอะไรแล้วอยากทำให้เต็มที่ ขอเอาเวลาตรงนี้ครับมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ถ้าจะกลับมาประกวดต่อจะมาพร้อมกับชัยชนะ ถ้าปีนี้ไม่ลงปีหน้าจะลงประกวดไหมเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวก็บอกว่าถ้ายังมีคน support อยู่ก็ตอบชัดเลยนะครับว่าใจเนี่ยอยากลงแต่ขอดูสถานการณ์ก่อน อยากไปต่อแต่ขอทำหน้าที่ในสัญญาทาง Supranational ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะเลยยังไม่สามารถตอบได้ครับ โอ้โห ติดตามชมนะฮะว่าจะออกมาในรูปแบบไหน และได้ข่าวพี่ปุ้ยบอกว่าปีนี้เนี่ยอลังการกว่าปีที่แล้วแน่นอน
โอ้โห ต้องรอดูเพราะว่ารู้สึกการประกวดที่ต้องบอกว่าที่ของเขาเรียกอะไร Miss Universe ก็จะจัดปลายปีนี้ไง
ฮะ
ดังนั้นก็เลยต้องเร่งนิดนึงนะคะ
ใช่ ครับผม
มากันที่พี่เจนนิเฟอร์คิมกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เรียกว่าตอนนี้เอาจริงกับเกรียนคีย์บอร์ดแล้วนะคะ มีการแต่งตั้งทนายเตรียมตัวจัดการแล้วค่ะ หลังนักร้องรุ่นใหญ่สุดทนเดินหน้าเอาผิดเต็มที่หลังถูกเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย ซึ่งในวันนี้ 30 สิงหาคมด้านแอดมินเพจดังได้รับมอบหมายให้ดำเนินการแทนนักร้องชื่อดัง เจนนิเฟอร์ คิม กัสเวล พีรกร และอดีตนักวิ่งทีมชาติเรวดีสีเท้า ที่วันนี้ได้เดินทางมาด้วยตัวเองที่ปอท.ค่ะ ด้านแอดมินเพจได้เผยถึงข้อมูลต่างๆว่ามีน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 มาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำหยาบคาย ในเคสนี้พี่คิมยกให้จะไม่ดำเนินการ ถ้าใครที่รู้ตัวควรจะขอบคุณพี่เขาด้วย ซึ่งบางครั้งก็เป็นการทักแชทมาด่าแบบอารมณ์ล้วนๆ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับที่โพสต์เลย ด่าแล้วก็หนีหายไป และที่สุดๆเลยน่าจะเป็นแฟนคลับนะคะ ด้านพี่คิมก็เสียใจค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะมาด่าพี่คิมแบบหยาบคาย เพราะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขา และในส่วนของการต้องมากราบเท้านั้นก็ต้องดูเป็นเคสๆไปว่าเขาจะสำนึกไหม ในสิ่งที่พูดสิ่งที่ทำ เพราะบางคำมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัว และวันนี้เอกสารที่คัดมาก็ต้องขอดูเป็นตัวบุคคลอีกทีว่าในวันที่มีหมายเรียกคนไหนจะได้รับแบบไหน ในส่วนของค่าเสียหายนั้นสูงสุดที่ 1 ล้านบาท และดำเนินการเอาผิดครั้งนี้คือเรื่องของการบูลลี่ค่ะ จริงๆนะ ตอนนี้ใครจะคอมเมนต์อะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินข้างไหนฝ่ายไหน
ครับ อืม
คือทุกคนเขาก็มีสิทธิ์ปกป้องตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคิดก่อนที่จะคอมเมนต์นะคะ
เออ ใช่ซึ่งบางคนเนี่ยไม่ได้มีการคอมเมนต์ถ้อยคำที่สุภาพนะพี่หญิงใช่ไหม
อือหือ
มาเป็นแบบโอ้โหถ้อยคำหยาบคายก็มีแบบด่าคุณพ่อคุณแม่ก็มีอย่างนี้เราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
มาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณกระต่าย พรรณนิภานะครับล่าสุดเนี่ยเธอเขาออกมาพูดถึงเรื่องที่มีคนเข้ามาแซะนะครับเพราะมันมีภาพออกมาว่าเธอกับครูไพบูลย์เนี่ยมีการแต่งงานกันแล้วครับ หลังมีภาพหลุดพิธีแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีภาคอีสานระหว่างนักร้องสาวคุณกระต่าย พรรณนิภาและครูไพบูลย์นะครับซึ่งแฟนเพลงเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายต่อมาครับครูไพบูลย์ได้ออกมาโพสต์ว่าที่จริงเนี่ยเป็นเพียงแค่การทำงานถ่าย MV ตัวใหม่เท่านั้นนะฮะ ต่อมาครับนักร้องสาวกระต่าย พรรณนิภาก็ได้แชร์ MV เพลงผูกแขนแฟนเพิ่นลงใน Facebook ของตัวเองครับ
เสียงโห่ ดังคำเย้ย ตอกย้ำถึงความแพ้พ่าย
แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นนะครับว่ามาแล้วผูกแขนแฟนเพิ่นนะครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยมาคอมเมนต์ทั้งในทางให้กำลังใจแล้วก็ต่อว่านักร้องสาวเหมือนเคยเลยฮะ คือมีชาวเน็ตคนนึงนะครับเข้ามาแสดงความเห็นก็บอกว่าเฮ็ดเพลงเข้ากับโตเจ้าของเนาะนะฮะก็แปลว่าทำเพลงเนี่ยเหมือนชีวิตของตัวเองเลยงานนี้ครับนักร้องสาวเข้ามาคอมเมนต์อธิบายกับชาวเน็ตคนดังกล่าวก็บอกว่าขออธิบายหน่อยนะคะในชีวิตคนเรามีรักมีแอบรักมีอกหักมีโสดกันทุกคนค่ะดังนั้นการเสนอเพลงแต่ละเพลงต้องให้เข้ากับชีวิตของคนเราค่ะ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ที่เชียร์ให้ดำเนินคดีกับชาวเน็ตที่ชอบแซะนะครับพร้อมกับแท็กหานักร้องสาวว่าอยากเห็นคดีสัก1 2 3 4 คดีได้น้องนะฮะคือซีม่วนกรุ๊ปกว่าทำเพลงอีกเอื้อยว่านะฮะเราก็บอกว่าอย่างนี้ซึ่งนักร้องสาวก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรกับคอมเมนต์นี้นะฮะ แหมต้องขออภัยสำเนียงผมอาจจะไม่ค่อยได้อรรถรสในการพูดนิดนึงนะ
<chuckles> แต่จะบอกว่าก็ได้อยู่ถ้าเป็นพี่คือพี่อ่านไม่ได้เลยนะ <chuckles>
จริงเหรอพี่หญิง
ใช่อ่านไม่ได้จริงๆอ่ะ มาถึงคุณนัททิวดีกว่านะคะ ตอนนี้มีการแบบว่าออกมาบอกว่าติ่งที่เจอในตัวเนี่ยนะคะ คุณหมอยังไม่ได้ confirm ว่าใช่หรือไม่ใช่เนื้องอกค่ะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไอ้ตัวที่เห็นเนี่ยมันเป็นเนื้องอกหรือไม่นะคะ แต่ตอนนี้แฟนๆก็หายห่วงได้นิดนึงค่ะ เพราะว่านัททิวเนี่ยมีการไปตรวจสุขภาพประจำปี คือเมื่อ 4 เดือนก่อนเนี่ยเขาพบว่ามีติ่งเนื้อบริเวณช่องท้องส่วนกลาง ก็เลยอัปเดตล่าสุดนะคะว่าต้องไปคอย follow up ตลอดนะคะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าตอนนี้ยังไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าไม่สบายใจก็ต้องไปตรวจซ้ำอีกครั้งค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนัททิวก็จะใส่ใจเรื่องของหุ่นฟิตเป็นพิเศษ พร้อมเผยที่แรกกับความตั้งใจอยากลงประกวดฟิตเนสโมเดลค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีครับอันนั้นเนี่ยเอาจริงยังไม่ได้ไปตรวจซ้ำเลยอะ <laughs> มันไม่ใช่เนื้องอกขนาดนั้นนะคือลักษณะของมันเนี่ยคือเป็นมันเป็นเหมือนแบบเป็นติ่งเนื้อที่มันที่อัลตราซาวด์บริเวณช่องท้องส่วนกลางแล้วเจอแต่ว่าแพทย์ก็วินิจฉัยว่ามันแบบน่าจะเป็นเหมือนติ่งเนื้อที่คล้ายไฝทั่วไป
ค่ะ แต่คุณหมอก็ไม่ได้แจ้งว่ามันอันตรายอะไรยังไงใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับคือจริงๆคุณหมอพูดด้วยซ้ำว่าเพื่อความสบายใจของเราถ้าอยากตรวจซ้ำอีก3
อืมอืมอืม ค่ะ
เดือนอ่ะก็มาอัลตราซาวด์ซ้ำค่าทุกอย่างในเลือดมันปกติ
อืม ค่ะ ค่ะอ่า
ค่าแบบค่าตับค่าไตค่าทุกอย่าง
ค่ะ
มันอยู่ในเกณฑ์ดีหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าไปตรวจอะไรไงแล้ว
จิ อัปเดต
มันมีอะไรที่อัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังคง
อืม
status เดิมครับผม
อืม การกับการออกกำลังกายค่ะตอนนี้เรามีวางแผนวางเป้าหมายที่ต้องสูงกว่านี้อีกไหมคะพี่นอกจากซิกแพคตอนนี้ก็คือก็แน่นแล้วนะคะ
โอ้อันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ
<laughs> อ่าอ่า
เป็นแผนที่เพิ่งเกิดขึ้นในใจยังไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยก็ความตั้งใจอ่ะอยากประกวด
อุ้ย
แต่ว่าแต่นะแต่ก่อนแต่ไม่ได้อยากประกวดเพราะกายอยากประกวด
อ่าอ่า
feel แบบ fitness model ครับกล้ามสวยหุ่นสวยใหญ่กำลังดีแต่ว่าคมชัดถ้าประกวดได้นี่ดีเลยแล้วก็อยากไปประกวดเมืองนอกนะ
อ่า <laughs> อ่าอ่าโอเค
อันนี้คิดไว้ ถ้าทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าดีไปก่อน
อืม พี่นัทขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าบ๊ายบาย
เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ก็คอย follow up ไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องตกอกตกใจไปมันอาจจะหายไปหรือยังไงก็ค่อยดูอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม ใช่นะฮะแต่จะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยผมอิจฉาหุ่นนัททิวมากๆเลยพี่หญิงคือแบบ
โอ้โห
หุ่นดีมากนะฮะแต่ต้องบอกว่ากว่าจะมาทุกวันนี้เนี่ยมันใช้เวลาหลายปีมากเลยเนาะพี่หญิงใช่ไหม
<chuckles> แซ่บเวอร์ อ่ะพี่รอดูนะคะญี่ปุ่นให้กำลังใจนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมถอดโชว์แบบนี้ด้วย
โอ้ น่าจะพวกเราสองคนน่าจะแก่ก่อนนะพี่หญิง
<laughs> ไม่เป็นไรเราได้
ครับ มาดูกันต่อสำหรับร้านครัวลุงรงของอาจตุรงค์มกจกนั่นเองนะครับล่าสุดก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วนะฮะเตรียมจะเปิดครัวลุงรงในวันที่ 4 กันยายนนี้ครับ ก็ปิดร้านมาสักพักใหญ่แล้วนะฮะสำหรับครัวลุงรงครับร้านอาหารชื่อดังของตลกชื่อดังอย่างจตุรงค์โพธารามล่าสุดเนี่ยก็ทำเอาเจ้าตัวใจชื้นขึ้นมาเลยนะครับหลังจากมีมาตรการคลายล็อกดาวน์สามารถเปิดให้นั่งทานในร้านอาหารได้
คือครัวลุงลงนะครับ
โดยเจ้าตัวครับก็เตรียมเปิดร้านในวันที่ 4 กันยายนนี้นะฮะแล้วก็บอกด้วยว่าดีใจสุดๆเลยครับเพราะว่านั่งลุ้นทุกวันว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะเปิดได้ซึ่งตอนนี้ครับทางร้านเตรียมตัวอย่างดีครับทุกคนในร้านฉีดวัคซีนครบแล้วในส่วนของลูกค้าเนี่ยอาจจะต้องดูอีกทีครับว่าจะขอดูใบฉีดวัคซีนหรือว่าทำยังไงก็เดี๋ยวต้องไปดูหน้างานนะฮะ
เราจะเปิด รับบริการลูกค้า วันที่ 4 นี้นะฮะ 4 กันยายนนี้เป็นต้นไป
เขากำหนดให้ร้านอาหารเปิดได้แล้วก็ ตั้งแต่วันที่1แต่ว่าเราก็จะต้องเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง เตรียมนู่นนี่นั่นเพราะว่าตอนที่ปิดไปมันก็เหมือนร้านล้างอ่ะร้านล้างแล้วก็
อืม
โต๊ะเตอะอะไรมันก็ต้องเคลียร์ต้องอะไรหลายอย่างแล้วก็จัดระบบโต๊ะให้ห่างตามที่เขากำหนดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทางพาร์ทไทม์เราก็ยังไม่ได้เอามาเพราะตอนแรกๆก็คงยังไม่มีลูกค้าหรอก
อืม
ก็มีอาจจะไม่ค่อยถึงกับเยอะ
ค่ะ
full เหมือนกับที่เคยผ่านมาเอาเฉพาะคนที่อยู่ในครัวก็คือญาติพี่น้องนั่นแหละก็ประมาณเกือบ20คนทุกคนเลยเป็นซีโนแวคแล้วก็แอสตราบางคนก็แอสตรา2เข็มทุกคนครบ2เข็มหมดแล้วลูกค้าก็ต้องตามนี้เลยเราก็จะประกาศในเพจอยู่ตลอดเวลาว่าคนที่จะมาในร้านก็จะต้อง2เข็มแต่ยังไงเราก็ต้องแจ้งแจ้งในเพจอยู่ตลอดเวลาว่า2เข็มไม่รู้ลูกค้าเขาจะ
อืม อืม อืม
ไอถึงเวลานั้นค่อยว่ากันทีบางคนอาจจะมีเอกสารอะไรก็ได้
แล้วอย่าง JR Green อันนี้เปิดพร้อมกันไปด้วยเลยไหมคะ
ยังเปิดไม่ได้ คือทุกอย่างมันยังไม่เบ็ดเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องขอเวลาอีกน่าจะประมาณกลางๆหรือไปปลายเดือนกันยา
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าใจชื้นแล้วเนาะ
แต่ชื่อนะดีใจมากเลยอ่ะ คือ ขอให้มันได้เปิดอ่ะไม่งั้นคนที่อยู่ที่ร้านอ่ะญาติพี่น้องเราอ่ะทุกคนเนี่ยอยู่ในร้านแล้วก็ มีรายได้จากในร้านทุกวันนี้ ซื้อข้าวทิ้ง4กระสอบอย่างอื่นต้องซื้อหมดอ่ะ3 เดือนแล้วเธอคิดดูสิเพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจทุกคนสู้ๆ
อืม ค่ะขอบคุณมากนะคะลุงลงค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ